หลินต้าเศร้าลูกชายคนโตของตระกูลหลินหนึ่งในสิบตระกูลใหญ่สุดยอดของต้าซามาถึงมหาวิทยาลัยธรรมดาแห่งหนึ่งในชั่วข้ามคืนและจุดประสงค์ของเขาเพียงเพื่อซื้อจือขยะคนหนึ่งหลินปู้ฟานตะโกนด้วยความเย่อหยิ่งส่งลูกปัดทองยุทธนั้นมาและคุกเข่าก้มหัวให้ข้าสามครั้งข้าจะปล่อยคุณไปเฉินฟานมองเขายิ้มแล้วพูดได้คุณคุกเข่าก้มหัวให้ข้าเรียกข้าปู่สามครั้งผมจะไว้ชีวิตคุณยิงยโสยังไม่ทันหลินปู้ฟานพูดชายกอดดาบด้านหลังเขาสีหน้าเย็นชาชักดาบฟันไปที่เฉินฟานทันทีเสียงดังปังแสงดาบเจิดจ้าพุ่งออกมาดุจรุ้งยาวเจาะวันฟันไปที่เฉินฟานดาบนี้ดุจสายรุ้งน่าสะพรึงกว่าหมัดของอาจารย์คลั่งเมื่อครู่สิบเท่าวินาทีสำคัญมู่ฟานเฉินลงมืออีกครั้งทำลายดาบนี้หลินปู้ฟานจ้องมู่ฟานเฉินทันทีตะโกนเย่อหยิ่งมู่ฟานเฉินคุณจะเป็นหมาให้ขยะคนนี้จริงๆเรอตอนนี้ตระกูลเจินเป่ยหวังไม่มีแล้วเป็นหมาให้เขาไม่มีอะไรดีมู่ฟานเฉินพูดเย็นชาหลินต้าเศร้าเห็นแก่หน้าตระกูลหลินผมจะไม่ถือสาแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณทำอะไรตามใจได้ได้ยินแล้วหลินปู้ฟานดูถูกยังไงคุณจะลงมือกับข้าเหรอฉาทันใดนั้นมีเสียงตบหน้าดังชัดเห็นเฉินฟานไม่รู้มาเมื่อไหร่ปรากฏตัวต่อหน้าหลินปู้ฟานตบจนเขาล้มลงพื้นหลินปู้ฟานจ้องเฉินฟานอย่างไม่เชื่อสายตาขยะที่ครอบครัวล่มสลายกล้าลงมือกับตนปล่อยไว้ไม่ได้ดวงตาหลินปู้ฟานเต็มไปด้วยความโกรธเขาตบฝ่ามือไปที่เฉินฟานพลังบ่มเพาะของเขาเข้าสู่ขั้นเซียนเทียนเช่นกันฉาดแต่ผลลัพธ์คือเขาถูกเฉินฟานตบล้มลงพื้นอีกแม้ทุกคนไม่รู้สึกถึงพลังปราณใดๆเหมือนเฉินฟานตบง่ายๆก็ทำให้ลูกชายคนโตตระกูลหลินที่มีพลังขั้นเซียนเทียนล้มลงพื้นหลินปู้ฟานจ้องเฉินฟานด้วยสีหน้าโหดร้ายอีกฝ่ายเหยียบหน้าเขาขยี้บอกให้คุณก้มหัวเรียกปู่คุณไม่ยอมต้องให้ข้าลงมือให้หน้าไม่รับหน้าไม่นานใบหน้าหลินปู้ฟานถูกเฉินฟานขยี้จนเละไอ้สารเลวข้าจะฆ่าแกหลินปู้ฟานตะโกนโกรธเกรี้ยวชายถือดาบตะโกนไม่หยุดไอ้สารเลวปล่อยคุณชายจากนั้นเขาจ้องมู่ฟานเฉินผู้บัญชาการมู่ถ้าคุณชายข้ามีอะไรวันนี้ผลลัพธ์นี้คุณคงรับไม่ไหวมู่ฟานเฉินไม่ตอบเขามาข้างเฉินฟานพอแล้วคุณระบายแค้นแล้วเห็นแก่หน้าผมปล่อยเขาเฉินฟานมองหลินปู้ฟานใต้เท้ายิ้มมุมปากได้วันนี้เห็นแก่หน้าคุณจำไว้ว่าต่อไปอย่ามาหยิ่งต่อหน้าผมตอนข้าหยิ่งยังไม่รู้คุณอยู่ไหนแล้วเขาก็เอามือใส่กระเป๋าเดินจากไปอย่างเท่คุณชายคุณเป็นยังไงตอนนั้นชายถือดาบรีบมาหาหลินปู้ฟานพยุงเขาขึ้นเขาเต็มไปด้วยเลือดหน้าสังเวชไอ้สารเลวเฉินฟานฆ่าหลินปู้ฟานไม่ฆ่าแกจะไม่เป็นคนมู่ฟานเฉินข้างๆเตือนหลินเศร้าข้าแนะนำคุณสักคำถ้าคุณไม่อยากตายอย่าไปหาเรื่องเขาอีกมู่ฟานเฉินข้าจำคุณไว้หลินปู้ฟานจ้องมู่ฟานเฉินเขม็งแล้วจากไปอย่างรวดเร็วทำบาปเองช่วยไม่ได้มู่ฟานเฉินส่ายหัวในใจเขารู้ดีว่าถ้าไม่เห็นแก่หน้าวันนี้ไอ้หมอนี่คงถูกเฉินฟานส่งไปหายมทูตแล้วไอ้หนุ่มนั้นไม่สนใจที่มาและตัวตนของอีกฝ่ายเลยแต่เห็นได้ชัดหลินต้าเศร้าคนนี้จะไม่เรียนรู้จากบทเรียนมู่ฟานเฉินขี้เกียจสนใจเพราะไม่มีใครหยุดคนที่อยากตายได้เมื่อมู่ฟานเฉินออกจากที่เกิดเหตุคนที่มาสำหรับลูกปัดทองยุทธต่างแยกย้ายแต่คืนนี้เฉินฟานทิ้งความประทับใจลึกซึ้งไว้ให้พวกเขาตอนนั้นซือถูจิ้งดวงตาคู่สวยครุ่นคิดไม่รู้คิดอะไรสาวใช้ข้างเธอพูดคุณหนูต้องติดต่อยอดฝีมือตระกูลมาทันทีไหม ซือถูจิ้งส่ายหัวไม่ต้องศึกการต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้นไม่มีลูกปัดทองยุทธไนกี้ยังไม่ทันสาวใช้พูดจบซือถูจิ้งพูดอย่างมั่นใจไม่มีลูกปัดทองยุทธฉันสามารถเอาชนะคนที่มัดมือได้เหมือนกันตอนนี้เฉินฟานไม่รู้ที่เขาได้ลูกปัดทองยุทธนี้จะก่อพายุครั้งใหญ่ในต้าซาเขากลับไปที่วิลล่าทันทีแต่ตอนนี้วิลล่าสภาพเละเทะทีมองครักษ์ที่เฉียวเฟินส่งมาล้มอยู่ในกองเลือดเล่งเฟิงคุกเข่าข้างหนึ่งมุมปากมีเลือดไหลร่างมีบาดแผลหลายแห่งแม้แต่อูเฉียนเยเว่ก็น่าซีดได้รับบาดเจ็บเฉินฟานรีบไปถามเกิดอะไรขึ้นเล่งเฟิงมองเฉินฟานคุกเข่าก้มหน้าซื่อจื่อขอโทษอูเฉียนเยเว่ข้างๆรีบพูดเป็นคนตรงหญิงเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนกลุ่มคนตรงหญิงบุกเข้ามาพวกเขาแข็งแกร่งมีนินจาตรงหญิงช่วยด้วยแล้วพวกเขาจับน้องสาวคุณไปได้ยินเฉินฟานระเบิดเจตนาฆ่าฟันมหาศาลดวงตาคู่หนึ่งสว่างว่าเล่งเฟิงพูดทันทีซื่อจื่อผมไร้ความสามารถไม่ปกป้ององค์หญิงได้เล่งเฟิงยอมรับโทษทั้งหมดอูเฉียนเยเว่รีบอธิบายไม่โทษคุณพวกเขาคนเยอะคุณคนเดียวปกป้องคุณเฉินไม่ได้แน่เล่งเฟิงพูดต่อซื่อจื่อพวกเขาทิ้งที่ไว้บอกให้คุณไปคนเดียวพร้อมเหอซื่อหยกอูเฉียนเยเว่เตือนทันทีพวกเขาตั้งกับดักชัดๆรอให้คุณกระโดดเข้าไปคุณตกหลุมไม่ได้เล่งเฟิงพูดทันทีซื่อจื่อผมไปกับคุณไม่ต้องจัดการให้พวกตรงหญิงนี้ผมคนเดียวพอพวกเขาอยู่ไหนเล่งเฟิงบอกที่อยู่เฉินฟานออกจากวิลล่าทันทีอูเฉียนเยเว่ขมวดคิ้วโทรศัพท์ออกไปในเวลาเดียวกันตึกเฮยเทียนเมืองเจียงโจวตอนนี้ที่ชั้นบนสุดชายสูทไว้หนวดแปดนั่งอยู่สูบซิก้าพ่นควันจัดการหมดแล้วเหรอข้างชายคนนี้ชายปริศนาที่สวมหน้ากากตอบกลับมาทุกอย่างพร้อมแต่เขาจะมาไหมชายสูทตะโกนเย็นชาไอ้หนุ่มนั้นก่อนหน้านี้เพื่อน้องสาวสังหารสามตระกูลใหญ่เจียงไห่เขาให้ความสำคัญกับน้องสาวขนาดนั้นต้องมาแน่ถ้าเขามาต้องจับเขาให้ได้ชิงเหอซื่อหยกวันนี้องค์ชายเรนชวนมาเราไม่ทำให้องค์ชายเรนชวนผิดหวังได้มิฉะนั้นคุณกับผมเตรียมคว้านท้องฆ่าตัวตายชายปริศนาที่สวมหน้ากากโบกมือให้จากนั้นเสียงดังมาจากหูฟังของชายปริศนาที่สวมหน้ากากเขาพูดกับชายสูทคนมาแล้วดีลงมือชายสูทถือไวน์แดงจิบสีหน้าเต็มไปด้วยความสบายและที่ชั้นหนึ่งตึกเฮยเทียนเฉินฟานเดินเข้ามาด้วยเจตนาฆ่าภายในตึกมืดมิดแต่ในความมืดนี้เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าชิวชิวชิวชั่วพริบตาแสงดาบและเงาดาบสว่างวาบเจตนาฆ่าหน้าสะพรึงพุ่งมาหาเฉินฟานไอ้ตรงหญิงทั้งหมดนี้ต้องตายเฉินฟานพูดไร้สีหน้าดวงตาเต็มไปด้วยแสงสีเลือดร่างเขาระเบิดเจตนาฆ่าฟันมหาศาลดุจจอสูรกายมาเยือนเขาพุ่งออกไปการสังหารเริ่มขึ้นไม่นานผ่านไปสิบกว่านาทีชั้นบนสุดตึกเฮยเทียนชายสูทดื่มไวน์แดงอย่างสบายสูบซิก้าชายปริศนาที่สวมหน้ากากถูกถามว่าทำไมยังไม่มีการเคลื่อนไหวไอ้หนุ่มนั้นน่าจะจัดการได้แล้วเกือบแล้วชายปริศนาที่สวมหน้ากากถามผ่านหูฟังข้างล่างเป็นยังไงไอ้หนุ่มนั้นจัดการได้หรือยังแต่ถามแล้วหูฟังไม่มีตอบกลับชายสวมหน้ากากขมวดคิ้วรู้สึกทันทีว่าไม่ดีเขาจะออกไปดู ประตูสำนักงานพังทลายเฉินฟานเดินเข้ามาด้วยเจตนาฆ่าชายสูทสีหน้าเปลี่ยนตะโกนตกใจเฉินฟานเป็นไปได้ยังไงเฉินฟานมองเขาหัวเราะเย็นไม่คิดว่าผมยังมีชีวิตเหรอชายสูทลุกพรวด ไม่เชื่อสายตาข้างล่างมีนักรบตรงหญิงสามร้อยคนของข้าและนินจาอดฝีมือสามสิบคนคุณจะไม่เป็นไรได้ยังไงหรือพวกเขาไม่ลงมือกับคุณชายสูทตกใจจนพูดไม่ออกครั้งนี้ฝ่ายตรงหญิงส่งนักรบชั้นยอดมาเพียบและนินจาผู้เชี่ยวชาญวิชานินจาทำไมไอ้หนุ่มนี้ยังมีชีวิตเฉินฟานพูดเย็นชาพวกขยะนั้นไปหายมาทูดหมดแล้วได้ยินคำนี้ดวงตาชายสูทหดลงและชายสวมหน้ากากที่อยู่ข้างเขาหายไปจากที่เดิมทันทีวินาทีต่อมาแสงเย็นปรากฏหลังเฉินฟานพุ่งไปที่จุดตายแสงเย็นนี้เกิดกระทันหันไม่มีใครสัมผัสได้ถึงการมีอยู่และนี่คือวิชานินจาที่นินจาตรงหญิงถนัดสามารถซ่อนตัวฆ่าแบบไร้ร่องรอยแต่สำหรับเฉินฟานเหมือนเด็กเล่นบ้านขยะเสียงดังปังเขาชกหมัดกลับไปแสงเย็นนั้นแตกเป็นเสียงทันทีพร้อมกันนั้นชายสวมหน้ากากนั้นปรากฏตัวขึ้นถูกเฉินฟานชกจนตายคาที่ไม่มีโอกาสหลบมองดูชายสวมหน้ากากที่ถูกฆ่าตายอย่างน่าเวทนาชายสูทกลืนน้ำลายด้วยความกลัวเขามองเฉินฟานตัวสั่นยังไม่ทันพูดเฉินฟานบีบคอเขาแล้วตะโกนเย็นชาน้องสาวผมอยู่ไหนชายสูทพูดลำบากเขาเขาไม่อยู่ที่นี่เฉินฟานบีบคอเขาแน่นตะโกนโกรธน้องสาวผมอยู่ไหนบอกมาชายสูทหน้าซีดทันทีราวกับจะขาดใจเขาใช้แรงทั้งหมดพูดเขาอยู่ที่สถานทูตตงหญิงประจำเจียงหนานกรอบจากนั้นคอชายคนนี้ถูกเฉินฟานบีบแตกโยนลงพื้นเขาพุ่งลงจากตึกตอนนี้ด้านนอกตึกคนจากหน่วยพิเศษจำนวนมากมาถึงหัวหน้าคือตู้ฉางหัวหน้าหน่วยพิเศษเจียงหนานคนใหม่เขามองเฉินฟานสีหน้าเครียดรีบตะโกนเฉินซื่อจือคุณจะไปไหนไสหัวไปเฉินฟานตะโกนเย็นชาหายไปจากที่นี่ทันทีเมื่อคนจากหน่วยพิเศษเข้าไปในตึกเฮยเทียนทุกคนสีหน้าเปลี่ยนบางคนอาเจียนทันทีภายในตึกเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดเข้มข้นพื้นเต็มไปด้วยแขนขาขาดน่าสยดสยองหัวหน้าคนใหม่ถอนหายใจซื่อจือคนนี้โหดเกินไปสมาชิกหน่วยพิเศษถามหัวหน้าตึกเฮยเทียนนี้เป็นของสมาคมมังกรดำคราวนี้จะทำยังไงหัวหน้าขมวดคิ้วสมาคมมังกรดำแล้วไงที่นี่คือตาซายังไม่ถึงคราวพวกเขามาวุ่นวายแต่ไม่รู้ทำไมผมรู้สึกว่าเรื่องใหญ่จะเกิดขึ้นคุณรีบไปสืบว่าซื่อจือคนนี้ไปไหนเขตเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองในเมืองเจียงโจวมีตึกสไตล์ญี่ปุ่นที่ป้องกันเข้มงวดรอบๆมีทหารยามเตือนภัยที่นี่คือสถานทูตตงหญิงประจำเจียงหนานในห้องสไตล์ญี่ปุ่นในสถานทูตชายตงหญิงอ้วนท้วนรูปร่างเตี้ยอ้วนนั่งดื่มเหล้ากับชายหนุ่มฐานะสูงส่งที่โต๊ะเหล้าชายอ้วนถามองค์ชายเรนชวนครั้งนี้คุณมาด้วยตัวเองทำไมชายหนุ่มจิบสาเกพูดเย็นชาเพราะข้าไม่พอใจประสิทธิภาพการทำงานของคุณนานขนาดนี้ยังไม่ได้เหอซื่อหยกสักชิ้นชายอ้วนสีหน้าเปลี่ยนทันทีรีบคุกเข่าคำนับให้เป็นความผิดของลูกน้องที่ทำงานไม่ดีถ้าไม่ใช่ซื่อจือแห่งเจินเป่ยขัดขวางเหอซื่อหยกคงถึงมือแล้วได้ยินชายหนุ่มสายตาสว่างว่าคุณหมายถึงลูกชายเจินเป่ยหวังชายอ้วนตอบทีละข้อใช่เขานั่นแหละเหอซื่อหยกถูกเขาชิงไปแต่เขาจะตายเร็วๆนี้แล้วเหอซื่อหยกจะกลับมาอยู่ในมือเราชายหนุ่มหัวเราะเย็นเมื่อปีก่อนเจินเป่ยหวังสังหารทหารตรงหญิงหนึ่งแสนคนครั้งนี้ใช้ชีวิตลูกชายเขาชดใช้ ชายอ้วนพูดองค์ชายเรนชวนผมมีของขวัญให้คุณด้วยเขาตบมือประตูห้องเปิดชายสองคนลากหญิงสาวเข้ามาหญิงสาวนั้นคือเฉินหลิงเอ๋อชายอ้วนแนะนำองค์ชายเรนชวนนี่คือเฉินหลิงเอ๋อลูกสาวเจินเป่ยหวังเดิมผมจะส่งเธอไปตายพร้อมพี่ชายแต่ในเมื่อองค์ชายเรนชวนมาฆ่าเธอทิ้งคงน่าเสียดายเลยนำเธอมาให้องค์ชายเรนชวนชายหนุ่มมองเฉินหลิงเอ๋อด้วยสายตาชั่วร้ายลูกสาวเจินเป่ยหวังข้าต้องลิ้มลองให้ดีเขาลุกมาหน้าเธอมือหนึ่งลูบแก้มเธอเรียบเรียบผู้หญิงต้าซ่าผิวเนียนจริงเฉินหลิงเอ๋อด่าด้วยความโกรธไอ้สารเลวปล่อยมือคุณได้ยินชายหนุ่มยิ้มชั่วร้ายโหอารมณ์ร้อนดีข้าชอบชายอ้วนยิ้มชั่ว องค์ชายเด็กคนนี้คงยังบริสุทธิ์คืนนี้คุณสนุกได้เต็มที่คุณทำได้ดีดีมากชายหนุ่มตบไหล่ชายอ้วนแล้วมองเฉินหลิงเอ๋อสาวงามคืนนี้ให้ข้าปรับปรุงคุณให้ดีให้คุณรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของชายจักรวรรดิตงหญิงพูดจบเขาอุ้มเฉินหลิงเอ๋อจะเริ่มอีกฝ่ายดิ้นรนไม่หยุดแต่ไม่มีประโยชน์ตูมทันใดนั้นมีเสียงดังสนั่นทำให้ชายหนุ่มสะดุ้งเกิดอะไรขึ้นองค์ชายอย่าโกรธผมออกไปดูชายอ้วนรีบออกไปแต่เมื่อเขาเห็นฉากตรงหน้าตะลึงค้างชายคนนั้นเพียงโบกมือเบาๆประตูสถานทูตตงหญิงแตกเป็นเสียงแม้แต่ทหารยามนอกสถานทูตล้มลงพื้นหมดชายอ้วนเตี้ยเห็นฉากนี้ตะลึงค้างเฉินฟานเดินเข้ามาด้วยเจตนาฆ่าซื่อจือแห่งเจินเป่ยชายอ้วนเตี้ยมองเฉินฟานสีหน้าซีดตะโกนตกใจเขาไม่คิดว่าไอ้หมอนี่ยังมีชีวิตและบุกเข้ามาในสถานทูตเฉินฟานจ้องชายอ้วนเตี้ยตะโกนน้องสาวผมอยู่ไหนชายอ้วนเตี้ยสัมผัสถึงกลิ่นอายอันตรายเข้มข้นตะโกนรีบยิงฆ่ามันทันใดนั้นทหารยามในสถานทูตชักปืนยิงไปที่เฉินฟานกระสุนพุ่งออกมามากมายแต่ไม่มีนัดไหนถูกเฉินฟานกลับกันทหารยามถูกเขาสังหารทีละคนจากนั้นเฉินฟานพุ่งไปหาชายอ้วนเตี้ยเสียงดังฉึกนักรบตรงหญิงสองคนปรากฏถือดาบซามูไรฟันไปที่เฉินฟานพลังบ่มเพาะของพวกเขาถึงขั้นเซียนเทียนทั้งคู่กรบวินาทีต่อมาเสียงกระดูกหักดังชัดสองครั้งนักรบตรงหญิงสองคนนี้ยังไม่ทันตั้งตัวถูกเฉินฟานบีบคอแตกชายอ้วนเตี้ยกลัวจนล้มลงพื้นเฉินฟานเหยียบร่างเขาตะโกนโกรธน้องสาวผมอยู่ไหนคุณคือซื่อจือแห่งเจินเป่ยตอนนั้นองค์ชายเรนชวนเดินออกมามองเฉินฟานด้วยความเย่อหยิ่งด้านหลังเขาเฉินหลิงเอ๋อถูกจับออกมาหลิงเอ๋อเฉินฟานเห็นเฉินหลิงเอ๋อรีบตะโกนแต่เรนชวนบีบคอเฉินหลิงเอ๋อตะโกนเย็นชาใส่เฉินฟานไอ้หนุ่มคุกเข่าให้ข้ามิฉะนั้นอย่าโทษข้าที่ทำร้ายดอกไม้คุณกล้าเฉินฟานสีหน้าเย็นชาเจตนาฆ่าศาสตร์กระจายคุณลองดูเรนชวนบีบคอเฉินหลิงเอ๋อแรงขึ้นเฉินฟานเจตนาฆ่าเข้มข้นคุณหาความตายเขาพุ่งไปหาอีกฝ่ายทันที ความเร็วสูงจนตั้งตัวไม่ทันองค์ชายระวัง ชายคนหนึ่งปรากฏกระทันหันมือหนึ่งดึงเรนชวนถอยอีกมือถือดาบฆ่าไปที่เฉินฟานเฉินฟานดีดนิ้วทำลายดาบยาวของอีกฝ่ายพร้อมกอดเฉินหลิงเอ๋อไว้เฉินฟานมองเฉินหลิงเอ๋อถามด้วยความห่วงหลิงเอ๋อคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม เฉินหลิงเอ๋อไอหลายครั้งหายใจเป็นปกติมองเฉินฟานพี่ชายฉันไม่เป็นไรเรนชวนจ้องเฉินฟาน สั่งชายถือดาบทันทีไอ้สารเลว ฆ่ามันให้ข้าชายคนนั้นขมวดคิ้วองค์ชายพลังของคนนี้น่าจะเหนือกว่าผมเรนชวนตกใจอะไรนะเป็นไปได้ยังไง คุณคือยอดฝีมือข้างกายพ่อข้าตอนนั้นเฉินฟานวางเฉินหลิงเอ๋อไว้ข้างๆจ้องเรนชวนด้วยเจตนาฆ่าไอ้ตรงหญิงสารเลวพวกนี้สมควรถูกฉีกเป็นหมื่นชิ้นพูดจบเขาพุ่งไปหาเรนชวนองค์ชายรีบหนี ชายถือดาบตะโกนพุ่งไปหาเฉินฟานไม่ถึงสามวินาทีเขาถูกเฉินฟานชกจนร่างระเบิดเลือดกระจายเต็มฟ้าเรนชวนตะลึงงันล้มลงพื้นทันที เฉินฟานเดินไปหาอีกฝ่ายด้วยเจตนาฆ่าดุจยมทูตมาเยือน ชายอ้วนเตี้ยตะโกนใส่เฉินฟานคุณกล้าสัมผัสองค์ชายเรนชวนจักรวรรดิตงหญิงจะไม่ปล่อยคุณเสียงดังปัง หัวเขาถูกเฉินฟานเหยียบระเบิดทันทีเรนชวนกลืนน้ำลายด้วยความกลัวเขาตะโกนใส่เฉินฟานพ่อข้าคือเรนชวนชินโนแห่งตงหญิงลุงข้าคือจักรพรรดิตงหญิงคุณฆ่าข้าไม่ได้เฉินฟานพูดไร้สีหน้าวันนี้ถึงจักรพรรดิมาคุณก็ต้องตายเสียงตะโกนเร่งด่วนดังขึ้นทันใดกลุ่มคนจำนวนมากบุกเข้ามาในสถานทูตหัวหน้าคือตู้เฉา ข้างเขามีหลี่หยุนเทียนผู้ว่าการเจียงหนานหลี่หยุนเทียนกวาดตามองเรนชวนรีบไปหาเฉินฟานแล้วพูดเฉินซื่อจื่อคนนี้ฆ่าไม่ได้หัวหน้าหน่วยพิเศษคนใหม่พูดเช่นกันใช่เขาฆ่าไม่ได้เฉินฟานมองพวกเขาพูดเย็นชาไอ้ตงหญิงไม่สมควรตายเหรอหลี่หยุนเทียนตอบทีละข้อคนตงหญิงสมควรตายแต่เขาเป็นลูกชายเรนชวนชินโนแห่งราชวงศ์ตงหญิงถ้าเขาตายในต้าซา หากเขาตายที่ต้าซาอาจนำไปสู่สงครามอีกครั้งผลลัพธ์นี้ไม่มีใครรับไหวตู้เฉาพูดต่อใช่ซื่อจือไอ้หมอนี่ถึงสมควรตายแต่ตัวตนเขาไม่ธรรมดาฆ่าไม่ได้จริงๆคุณวางใจผมจะส่งเขากลับตงหญิงทันทีพี่ชายปล่อยไปเถอะคุณเห็นฉันก็ไม่เป็นไรเฉินหลิงเอ๋อเห็นแล้วเข้ามาเกลี้ยกล่อมเธอไม่อยากให้ตัวเองทำให้พี่ชายเดือดร้อนเรนชวนเห็นแล้วหัวเราะเยาะอย่างได้ใจฮ่าฮ่าคนต้าซ่าต่ำต้อยเห็นไหมอยากฆ่าข้าคุณยังไม่มีคุณสมบัติข้าจะทำอะไรน้องสาวคุณแล้วไงพวกต้าซ่าต่ำต้อยต้องส่งข้ากลับประเทศอย่างปลอดภัยจักรวรรดิตงหญิงของข้าไม่ใช่ที่พวกป่วยแห่งเอเชียตะวันออกอย่างคุณจะล่วงเกินได้ยินเรนชวนเยาะเย้ยและดูถูกอย่างไม่ยั้งลียุนเทียนและตู้เช้าขมวดคิ้วอยากตบไอ้หมอนี่สองทีแต่เพื่อต้าซ่าพวกเขาต้องอดทนลียุนเทียนตะโกนใส่ตู้เช้าหัวหน้าตู้รีบพาเขาออกไปเขากลัวไอ้หมอนี่พูดต่อ จะจุดไฟโทสะของเฉินฟานตอนนั้นจะยุ่งยากตู้เช้ารีบเรียกคนจะพาเรนชวนไปแต่ตอนนั้นเสียงเย็นชาของเฉินฟานดังขึ้นรอเดี๋ยวลียุนเทียนและตู้เช้าตกใจเฉินฟานจ้องเรนชวนตะโกนเย็นชาในเมื่อตัวตนคุณโหดขนาดนี้วันนี้ผมจะไม่ฆ่าคุณได้ยินคำนี้ลียุนเทียนและตู้เฉาหายใจโล่งออกเรนชวนยิ่งตะโกนเยาะฮ่าฮ่าคนต้าซ่าต่ำต้อยข้ารู้อยู่แล้ว คุณเสียงดังฉึกยังไม่ทันพูดจบเฉินฟานเหยียบของลับเขาจนระเบิดแล้วดึงแขนข้างหนึ่ง ฉีกออกอย่างโหด ความเจ็บปวดรุนแรงทำให้เรนชวนร้องโหยหวนลียุนเทียนและตู้เฉาสีหน้าเปลี่ยนพูดงงๆเกลี้ยกล่อมซื่อจือหุบปากเฉินฟานตะโกนเด็ดขาดลียุนเทียนและตู้เฉาตัวสั่นเงียบทั้งคู่เรนชวนทนความเจ็บจากแขนขาดตะโกนใส่เฉินฟานอย่างบ้าคลั่งคุณต้าซ่าต่ำต้อยจักรวรรดิตงหญิงของข้าจะไม่ปล่อยคุณคุณตายแน่ได้ยินเฉินฟานไร้สีหน้าดึงแขนอีกข้างของอีกฝ่ายฉีกออก ทันใดนั้น เรนชวนร้องเหมือนหมูถูกฆ่า เขาเจ็บจนสลบ เฉินฟานแทงเข็มทำให้เขาฟื้นขึ้น เขาต้องการให้หมอนี่มีชีวิตเลวร้ายกว่าตาย ฉึก ฉึก ต่อไป เฉินฟานฉีกขาทั้งสองของไอ้หมอนี่ ตอนนี้ เรนชวนร้องจนไม่มีเสียง ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่เฉินฟานยังไม่จบ เขาคว้าปากอีกฝ่าย ดึงลิ้นออกมา และแทงตาทั้งสองและหูทั้งสองจนทะลุ ชั่วขณะนี้ เรนชวนกลายเป็นคนพิการ คนอื่นเห็นเหงื่อไหลท่วมกลืนน้ำลาย แม้แต่หลี่หยุนเทียนและตู้เฉาขนลุก คิดในใจซื่อจื่อแห่งเจินเป่ย ห้ามล่วงเกินเด็ดขาด น่ากลัวเกินไป เฉินฟานตบมือ พูดกับหลี่หยุนเทียนทั้งสองเสร็จแล้ว คุณส่งเขากลับบ้านได้ พวกเขามองเรนชวนตอนนี้ มุมปากกระตุก คิดในใจซับซ้อน ส่งเรนชวนแบบนี้กลับ สู้ฆ่าเขาเสียยังดีกว่า ถ้าคนในราชวงศ์ตงหญิง เห็นสภาพเรนชวน เกรงว่าจะโมโหจนเปิดสงคราม หลี่หยุนเทียนถอนหายใจซื่อจื่อ ครั้งนี้คุณเกินไป คุณรู้ไหมว่าทำแบบนี้ อาจทำให้สองประเทศเปิดสงครามจริงๆ ได้ยินเฉินฟานดูถูก เปิดสงครามก็เปิด ต้าซ่าอันยิ่งใหญ่จะกลัวชาติเล็กๆนี้เหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่คุณขี้ขลาดขนาดนี้ หลี่หยุนเทียนตอบทีละข้อ สถานการณ์โลกตอนนี้เปลี่ยนแปลงตลอด ถ้าเปิดสงครามไม่ดีต่อต้าซาและซื่อจื่อยังไม่รู้ เมื่อวานกลุ่มต้าจินแห่งโครยอ ออกคำขาดต้าซาให้ส่งตัวคุณในสามวัน มิฉะนั้นจะแก้แค้นต้าซาอย่างบ้าคลั่ง เฉินฟานขมวดคิ้ว กลุ่มเล็กๆกล้าหยิ่งขนาดนี้เหรอ อีกฝ่ายพูดต่อ กลุ่มต้าจินเป็นกลุ่มสัมภาษณ์อันดับหนึ่งของโครยอ แม้แต่กษัตริย์โครยอถูกจำกัด ถ้าพวกเขาพูด โครยอน่าจะลงมือกับต้าซา สถานการณ์ของต้าซาจะอันตรายมาก เพราะ ชาติอื่นในโลกจ้องต้าซาตาเป็นมัน บอกไอ้พวกแก่ในเมืองหลวง ถ้าโครยตงหญิงตีมา พวกเขาไม่กล้าเปิดสงคราม ข้าเฉินฟานจะสู้คนเดียว ไอ้พวกป่าเถื่อน มีอะไรให้กลัว เฉินฟานทิ้งคำพูด พาเฉินหลิงเอ๋อจากไป ได้ยินคำพูดหญิงยโสดูถูกทุกอย่างของเฉินฟาน หลี่หยุนเทียนและตู้เฉามองหน้ากัน หลี่หยุนเทียนข้างๆพูดซื่อจือคนนี้ โหดและหยิ่งกว่าพ่อเขาอีก ไม่มีอะไรต้องห้าม ตู้เฉามองเรนชวนที่กลายเป็นคนพิการขมวดคิ้วแน่น ตอนนี้จะจัดการยังไง รายงานเหตุการณ์นี้ตามจริงก่อน แล้วส่งเขากลับตรงหญิง ที่เหลือรอการสอบสวนและลงโทษจากข้างบน ได้ยินหลี่หยุนเทียนตู้เฉาหน้าซีดจนใจ เขารู้ดีว่าเกิดเรื่องแบบนี้ เขากับหลี่หยุนเทียนสองเจ้าหน้าที่สูงสุดเจียงหนาน ต้องถูกสอบสวนแน่ เขาเพิ่งรับตำแหน่งหัวหน้าเจียงหนาน เก้าอี้ยังไม่ทันอุ่นก็ต้องลงแล้ว ตอนนี้เฉินฟานออกจากสถานทูต เฉินหลิงเอ๋อพูดด้วยความห่วงพี่ชาย คุณจะไม่เป็นอะไรจริงๆ เรอ เฉินฟานลูบหัวหลิงเอ๋ออย่างรัก วางใจ หลิงเอ๋อพี่ชายไม่เป็นไร อีกฝ่ายพูดพี่ชาย ฉันอยากฝึกยุทธแล้ว ไม่อยากเป็นจุดอ่อนคุณอีก เฉินฟานพยักหน้า เขาคิดว่าหลิงเอ๋อควรเรียนวิชาบ้าง ต่อไปจะได้ปกป้องตัวเอง ตอนนั้น เฉียวเฟินพาคนมาหาเฉินฟาน เฉินเศร้าคุณไม่เป็นไรนะ เฉินฟานมองเขาคุณมาทำไม เฉียวเฟินพูดเสี่ยวเยเว่บอกผมเรื่องที่วิลล่าผมสืบรู้ว่าเฉินเศร้ามาเจียงโจวเลยรีบพาคนมา ขอโทษเฉินเศร้าคนของผมไร้ประโยชน์ไม่ปกป้องคุณเฉินได้ผมจะ ติดต่อต่างประเทศทันทีเรียกยอดฝีมือมาปกป้องคุณเฉินให้ดีเฉินฟานมองเฉียวเฟินขอบคุณแต่ตอนนี้มีอีกเรื่องไม่รู้คุณทำได้ไหมอีกฝ่ายพูดเฉินเศร้าบอกมาคุณรู้จักกลุ่มต้าจินไหมได้ยินเฉินฟานเฉียวเฟินพูด เฉินเศร้าจะจัดการกลุ่มต้าจินเหรอเฉินฟานถามด้วยความสงสัยคุณรู้ได้ยังไงเฉียวเฟินยิ้มเล็กน้อยกลุ่มต้าจินออกคำขาดต้าซาให้ส่งตัวเฉินเศร้าผมรู้แล้วผมเพิ่งติดต่อคุณหนูใหญ่เฉินเสี่ยวต้องการจัดการกับกลุ่มจินใหญ่หรือเปล่าทำลายกลุ่มต้าจินให้บทเรียนพวกเขาได้ยินเฉินฟานยิ้มดีดีมากเฉียวเฟินพูดอย่างมั่นใจเฉินเศร้าวางใจพรุ่งนี้เช้าจะเป็นฝันร้ายของกลุ่มต้าจินเฉินฟานไม่สงสัยคำพูดนี้เพราะถึงกลุ่มต้าจินจะเก่งเทียบกับตระกูลมหาเศรษฐีโบราณที่สุดในโลกตระกูลรอสชัยยังห่างไกล ไม่นานความมืดสลาย วันใหม่เริ่มต้น และที่โครยอ เมื่อตลาดหุ้นเปิดข่าวระเบิดดังกระหึ่มทั่วโครยอตลาดหุ้นเพิ่งเปิดเงินหลายแสนล้านถูกทุ่มเข้ามาในตลาดหุ้นกดราคาหุ้นกลุ่มต้าจินอย่างบ้าคลั่งการโจมตีนี้สะเทือนวงการพาณิชย์โครยอดึงดูดความสนใจจากทั่วโลกในฐานะสัมภาษณ์อันดับหนึ่งของโครยอกลุ่มต้าจินมีชื่อเสียงทั่วโลกตอนนี้มีคนกล้าลงมือทำให้ทุกคนตกใจ เมื่อจินต้าฟารู้เรื่องนี้โกรธจัดไอ้สารเลวกล้าตีกลุ่มต้าจินของข้ารีบระดมเงินทั้งหมดรักษาราคาหุ้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เลขารายงานฉุกเฉินแย่แล้วประธานอีกฝ่ายทุ่มเงินห้าแสนล้านกดราคาหุ้นเราอย่างบ้าคลั่งและเพิ่งได้ข่าวพันธมิตรและซัพพลายเออร์ที่ร่วมงานกับเราออกแถลงการ ยกเลิกการร่วมงานกับกลุ่มต้าจินข่าวนี้ออกมา ราคาหุ้นเราร่วงไม่หยุดจินต้าฟาเราถูกฟ้าผ่าสีหน้าย่ำแย่สุดขีดไอ้สารเลวใครกันที่มีพลังขนาดนี้รีบไปสืบให้ชัดว่าใครอยู่เบื้องหลังหนึ่งชั่วโมงต่อมาเมื่อจินต้าฟารู้ผู้บงการทั้งหมดนี้คือกลุ่มรอสเขาตะลึงกลุ่มรอสนี้มาแรงแค่ไหนเขารู้ดี แต่เขาไม่เข้าใจทำไมกลุ่มรอสถึงลงมือกับกลุ่มต้าจินเพราะทั้งสองไม่มีแค้นกันจินต้าฟาใช้ทุกเส้นสายติดต่อผู้รับผิดชอบของกลุ่มรอสถามถึงสาเหตุอีกฝ่ายตอบแค่ประโยคเดียวคุณล่วงเกินคนที่ไม่ควรล่วงเกินได้ยินคำตอบนี้จินต้าฟาขมวดคิ้วแน่นคิดถึงคนที่เขาเพิ่งล่วงเกินหรือว่าเขาจินต้าฟาคิดถึงคนที่ฆ่าลูกชายและน้องชายเขาคนที่เขาเพิ่งล่วงเกินมีแค่คนนี้เป็นไปได้ยังไงเขาจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มรอสได้ยังไงจินต้าฟาสีหน้าเข้มดุจหมึกเลขาถามประธานตอนนี้เราจะทำยังไงแจ้งตลาดหลักทรัพย์ทันทีให้พวกเขาปิดตลาดจินต้าฟาพูดจบแล้วโทรออกกลุ่มคนที่คุณทดลองเป็นยังไงรีบส่งพวกเขาไปต้าซ่าจับคนโทรเสร็จจินต้าฟาพูดเย็นชาไอ้หนุ่มข้าจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆรอข้าได้เลยสุดท้ายตลาดหลักทรัพย์โครยอประกาศปิดตลาดและนี่ป้องกันหุ้นกลุ่มต้าจินพังทลายแต่ถึงอย่างนั้นราคาหุ้นก็ร่วงเกินครึ่งเสียหายหลายแสนล้านในเวลาเดียวกัน วังชินโนเรนชวนแห่งตงหญิงเมื่อเรนชวนชินโนมองลูกชายคนเดียวกลายเป็นสภาพคนพิการโกรธจนกระอักเลือดตลาดหุ้นของกลุ่มล่มสลายอย่างสมบูรณ์ตะโกนโกรธเกรี้ยวไอ้ต้าซ่าสารเลวแจ้งคนขับรถ ข้าจะไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิเดี๋ยวนี้ลูกน้องมองเรนชวนในสภาพนี้พูดไม่ออกวังชายองค์ชาย อิชิคะแบบนี้การมีชีวิตอยู่ก็ไร้ความหมายให้เขาจบอย่างสงบบอกว่าบัญชีนี้ข้าจะให้ต้าซ่าชดใช้เรนชวนชินโนหน้าดุร้ายเขาไปวังจักรพรรดิทันทีหนึ่งชั่วโมงต่อมา กระทรวงการต่างประเทศตงหญิงออกคำขาดต้าซาหนึ่งวันส่งตัวคนร้ายที่ฆ่าลูกชายเรนชวนชินโนทำลายสถานทูตตงหญิงประจำเจียงหนานส่งมาทันทีมิฉะนั้นตงหญิงจะพิจารณาใช้กำลังทหารข่าวนี้ออกมา กระตุ้นความคิดเห็นมากมายทันทีและผู้บริหารระดับสูงต้าซาเรียกประชุมฉุกเฉินหลายครั้งห้องประชุมแห่งหนึ่งในเมืองหลวงตอนนี้รวมคนกลุ่มหนึ่ง พวกเขาคือผู้ยืนอยู่บนยอดพีระมิดอำนาจสูงสุดของต้าซารวมถึงเว่ยเจิ้งกัว เว่ยเจิ้งกัวตะโกนเด็ดขาดปล่อยกลิ่นอายทหารเลือดเหล็กผมไม่ยอมส่งเฉินฟานชาติเล็กจิ๋ว ถ้าพวกเขากล้าเปิดสงครามทหารล้านคนของต้าซาจะสู้ถึงที่สุดชายชราในชุดสงครามพูดทันทีเขาคือเหอเจิ้นตงหนึ่งในสี่จอมพลต้าซาท่านเว่ยตอนนี้ที่ตายไม่ใช่ลูกชายกลุ่มต้าจินแต่เป็นหลานจักรพรรดิตงหญิงสายเลือดราชวงศ์ตงหญิงแท้ถ้าไม่ให้คำตอบถ้าสองประเทศสู้กันจริงคุณรับผลนี้ได้ไหมและเหตุการณ์นี้ร้ายแรงมากไอ้หนุ่มนั้นกล้าสังหารสถานทูตต่างชาติถ้าข่าวแพร่ออกไป จะกระทบภาพลักษณ์ตาซาในเวทีโลกอย่างมากและเขาคือหลานชายของจักรพรรดิธงยงดังนั้นต้องจัดการเด็กคนนี้อย่างจริงจังห้ามปล่อยไว้เด็ดขาดเว่ยเจิ้งกัวจะพูดอะไรชายชราผมขาวพูดพอที่ยาถกกันเรื่องนี้ให้เจ้าคุณตัดสินทุกคนมองไปที่ชายที่นั่งหัวโต๊ะเขาคือผู้ควบคุมอำนาจสูงสุดของตาซาเจ้าคุณตาซาเจ้าคุณพูดเรียบๆบอกตรงหญิงความเสียหายสถานทูตเราจะชดใช้ส่วนคนร้ายอยากจับก็มาจับเองเราไม่มีปัญญาได้ยินคำนี้เฮอและคนอื่นสีหน้าเปลี่ยนจะพูดเขาคือผู้ที่ควบคุมทั้งอาคารทำตามที่ข้าบอกทุกคนพยักหน้าแล้วแยกย้าย ร่างหนึ่งปรากฏหลังเจ้าคุณสิบองครักษ์เมืองนั้นน่ากลัวขนาดนั้นจริงเหรอคุ้มที่เราจะขัดแย้งตรงหญิงเพื่อเขาเจ้าคุณต้าซ่าสีหน้าเครียดผู้จริงจังความน่ากลัวของสิบคนนั้นคุณกับข้าจินตนาการไม่ถึงทันใดนั้นสีหน้าเปลี่ยนจะพูดแต่ถูกผู้ปกครองขัดจังหวะทำตามที่ข้าบอกเห็นดังนั้นทุกคนพยักหน้าแล้วแยกย้ายกันไปตอนนั้นร่างหนึ่งปรากฏหลังเจ้าคุณสิบองครักษ์เมืองนั้นน่ากลัวขนาดนั้นจริงเหรอคุ้มที่เราจะขัดแย้งตรงหญิงเพื่อเขาเจ้าคุณต้าซ่าสีหน้าเครียดผู้จริงจังความน่ากลัวของสิบคนนั้นคุณกับข้าจินตนาการไม่ถึง